สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาฝ้าวนะเจ้านายพี่น้องนะครับ เปิดร้านพร้อมนะครับมาถ่ายวิดีโอพร้อมนะครับเดี๋ยวลูกค้ามานะครับพี่น้องต้องเศร้าเขาจะไปให้ไปนั่นเนาะนะครับพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับนำสาระหนาโลมาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับดินกระถางเก่าที่เปลี่ยนออก สามารถนำกลับมาปลูกไม้ได้บ่นะครับแฟนครับหลายท่านถามเข้ามานะครับพี่น้องเพราะว่าอ่าเพิ่นปลูกไม้กระถางแล้วเพิ่นเปลี่ยนดินนะท่านดินเก่ากองจึ้มกึ่มอยู่ สิเอากลับไปปลูกไม้ก็ยากมันบ่งามเนื่องจากว่าสาเหตุที่เปลี่ยนออกก็คือ มันปลูกต้นไม้บ่งามนั่นเองต้นไม้บ่ขึ้นนั่นเองนะครับพี่น้องต้นไม้เหลืองนะครับ หดน้ำก็แล้วใส่ปุ๋ยก็แล้วก็ยังจะได้อยู่นะครับพี่น้องก็เลยต้องเปลี่ยนออกตามระยะเวลาตามอายุในการปลูกนะครับเพิ่นเพื่อเพิ่นเฮ็ดไม้กระถางเป็นอาชีพนะครับแต่เพื่อจะทราบว่าไอ้ ดินที่เปลี่ยนออกมาน่ะนำกลับไปใส่ปลูกขึ้นคือเก่าได้บ่นะครับพี่น้อง อาสาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนดินจากกระถางนะครับในกรณีที่เราปลูกไม้กระถางนะครับหนึ่งละนะครับ ดินนั่นแน่นทึบนะครับเนื่องจากว่าเฮาหดไปโดนๆนี่พี่น้องนะครับเฮาหดน้ำไปดูๆนี่ไอ้ที่เป็นเนื้อดินเนื้อไส้เนี่ยครับจะลงมาอัดกันอยู่ใกล้ก้นกระถางนะครับเป็นสั้นๆอยู่ใต้ก้นกระถางซึ่งยากแก่การที่เขาจะพลิกพรวนขึ้นมาข้างบนได้นะครับเช่นในกรณีกระถางแบบนี้การที่พี่น้องจะงัดเอาดินข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนนี่เป็นไปได้ยากนะพี่น้องเนาะ <coughs> ดีพอดีต้นไม้อาจจะเดดสมอลเล่ก็ได้นะครับพี่น้องสองนะครับดินนั่นอาจจะปนเปื้อนสารพิษนะครับบางทีพี่น้อง เช่นปลูกกุหลาบบางทีแมงบางทีมันยังอาจจะมีการฉีดยาฉีดยังเนี่ยดินนี่อาจจะปนเปื้อนสารเคมีนะครับพี่น้องสามนะครับ เป็นการสะสมของเชื้อโรคนะครับเชื้อโรคที่เป็นเชื้อโรคพืชนี่แหละสาเหตุโรคพืชนี่แหละนะครับอาจจะปะปนอยู่ในดินนี่แหละเช่นอาจจะเฮ็ดให้ต้นไม้เห่าต้นไม้เปื่อยต้นไม้บ่เจริญเติบโตต้นไม้เป็นโรคหรือจะเป็นต้องเปลี่ยนออกเสียเนื่องจากว่ามีเชื้อโรคสะสมอยู่หลาย <coughs> นะครับก็เลยต้องเปลี่ยนออก นะครับเมื่อเปลี่ยนออกมาแล้วเอาไปใส่ได้กลับขึ้นไปปลูกได้บ่นะครับเนื่องจากว่าพี่น้องเขาเสียดายเนาะหาก็หายากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งราคาดินถุง นะครับอืม แต่ค่อนข้างจะ ต้นทุนสูงอยู่หมอสันเดนะครับ ดินที่เขาเปลี่ยนออกจากกระถางนะครับพี่น้องถ้าจะกลับนำไปใส่นะครับให้พี่น้องปฏิบัติดังนี้หนึ่ง คลุกดินนั่นให้เข้ากันนะครับโดยดินสั้นบนดินสั้นล่างเนี่ยอ่าเทิงกระถางปากกระถางก้นกระถางนี่คลุกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยบางๆตากแดดนะครับพี่น้องเพื่อฆ่าเชื้อนะครับเพื่อฆ่าเชื้อที่อาจจะปนเปื้อนอยู่ในนี้นะครับ ก็แน่นอนแล้วนะครับเขาใส่ไปโดนๆนะครับอาจจะเป็นแรงสะสมเชื้อโรคได้ฆ่าเชื้อใส่แสงแดดนี่แหละฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยซะก่อนอาจจะตากจากสามแดดสี่แดดนะครับเมื่อมันแห้งสนิทดีแล้วนะครับ พี่น้องก็เอาดินนั้นมาปรุงบ่เนี่ยอาจจะมีปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง เสียจุลินทรีย์ต่างๆใส่เข้าไปแล้วก็ ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือตรวจวัดความเป็นกรดเป็นด่างก็ยิ่งจะดีนะครับ <coughs> เพราะว่าเขาจะได้ปรับปรุงแก้ไขความเป็นกรดเป็นด่างนั่นพร้อมนะครับที่แน่ๆหลักๆก็คือดินที่ใส่ไปโดนๆเนี่ยย่อมจะมีความเป็นกรดเนื่องจากการสะสมของปุ๋ยเคมีบ้างสะสมอาการเปลี่ยนแปลง ของเนื้อดินบ้างนะครับ จะย่อมจะมีความเป็นกรดฉะนั้น ปูนขาวอย่าปาพี่น้องคลุกปูนขาวเข้าไป นะครับ อ่านอกจากจะปรับความเป็นกรดเป็นด่างแล้วยังยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคในน้ำนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกคลุกเข้าไปปรุงคล้ายๆกับเขาจะปรุงปลูกไม้นะพี่น้องเพียงแต่เอาดินเก่านะครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วกันจึงจะทำการปลูกนี่เอื้อนว่าเอาดินเก่ากลับมาปลูกใหม่ได้นะครับพี่น้องอย่าไปถิ่มนะครับเว้นเสียแต่ว่าดินนั่นปนเปื้อนอย่างหนักหรือ เป็นกรดอย่างรุนแรงยากแก้การแก้ไข เป็นด่างอย่างรุนแรง แก้ไขยากหรือปนเปื้อนสารเคมีอย่างหลวงหลายจนก่อให้เกิดผลเสียกับพืชเฮานะครับพี่น้อง หรือเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคจนเกินไปนะปูนขาวเก่าโปยู ไตโคเดอร์มาเก่าโปยูเนี่ยมันเป็นแหล่งสะสมโรคก็ควรจะถิ่มไปเลยบ่ต้องกลับนับกลับมาใส่แต่ก็คงจะเป็นไปได้ยากอยู่เนาะลักษณะนั้นเนาะนะครับส่วนมากก็ดินเก่าเขาก็คือดินขาดอาหารนั่นเองดินขาดปุ๋ยเฮ็ดให้ต้นไม้ส้มนะครับก็เพียงแต่ว่าเขาเอามาปรุงแล้วเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปใส่จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เข้าไปก็สามารถนำกลับมาปลูกใหม่ได้อีกคือเก่านะครับพี่น้องเรียกว่าดินเก่านำกลับมาปลูกใหม่ได้นะครับดินกระถางนะครับพี่น้อง นะครับซึ่ง พี่น้องที่ปลูกไม้กระถางย่อมจะหู้ดีอยู่แล้วว่า สมควรจะเปลี่ยนดินในระยะใดอย่างเช่น ต้นไม้นั่นหยุดการเจริญเติบโตนะครับพี่น้องหรือ ถ้าบ่เปลี่ยนดินก็เปลี่ยนกระถางไปเลยนะครับเช่นมันอาจจะใหญ่แล้วนี่ หากเต็มอยู่นี่นะครับ บ่มีมองไปเลยเนี่ยหากโคตรม่วนกันอยู่นะมันนี่ก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนกระถางไปเลยหรือถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่ที่อนุบาลในกระถาง เมื่อถึงเวลาลงดินสมควรเอาลงดินก็ ยกไปปลูกลงดินได้เลยนะครับพี่น้องนะครับแต่ถ้าเป็นไม้น้อยไม้ประดับประดาต่างๆที่ปลูกอยู่ในกระถางอยู่แล้วนี่นะครับเขาก็ต้องเปลี่ยนดินกระถางนะครับเมื่อเปลี่ยนแล้วบางท่านอาจจะปรุงดินยากหาดินปรุงยากอันนั้นก็บ่มีอันนี้ก็บ่พร้อมแต่แนะนำดินถุงปลูกต้นไม้นะครับพี่น้องดินถุงพร้อมปลูกนะครับเป็นดินที่ปรุงขึ้นมาสำหรับไม้กระถางโดยเฉพาะนะครับพี่น้องอุดมไปด้วยแร่ธาตุอินทรีย์วัตถุต่างๆปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะครับแล้วก็จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับพี่น้องพร้อมกับดินล้วนนะครับ เมื่อนำไปปลูกก็เฮ็ดให้เจริญเติบโตก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับพี่น้องอันนี้บ่ต้องไปปรุงหยังนะครับเขาเอิ้นว่าดินพร้อมปลูกหลังจากเทดินเก่าออกเรียบร้อยแล้วเอา ดิน ไม้นี่ลงห้องก้นกระถางแล้วต้นไม้ตั้งลงแล้ว เทดิน พร้อมปลูกลงไปเลยก็สามารถเจริญเติบโตได้นะครับพี่น้อง นะครับ เมื่อปลูกไปได้ระยะหนึ่งนะครับ เมื่อมันมีการแน่นการทึบ หรืออาจจะเป็นแรงสะสมเชื้อโรคเขาก็สามารถเปลี่ยนได้อีกนะครับ แต่ก็ ใช้เวลาเติมหนึ่งอยู่นะครับ ก็คือถ้าหากเขาดูแลดีๆเขาก็จะบ่ได้เปลี่ยนดูดอกนะครับจะบ่ได้เปลี่ยนดูนะครับพี่น้องนะครับ เติมอินทรีย์วัตถุเติมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก หรือปุ๋ยเคมีปุ๋ยละลายทรายหยังก็ว่าไปนะครับพี่น้องต้นไม้เขาก็อยู่อยู่ทนนะครับหลีกเลี่ยง นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ ให้อยู่ในถึกแสงแดดน้ำในเจ้าน้อยก็ดีนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อเนาะนะครับ นี่คือ เอ่อ คำถามที่พี่น้องถามมาว่า ดินเก่ากลับเอามาปลูกใหม่ได้บ่นะครับ ถ้าเอามาปรับปรุงแก้ไขก็สามารถเอามาเป็นดินปลูกได้อีกนะครับ พี่น้องสำหรับดินกระถางนะครับ ก็ ยกเว้นก็ตามที่ใจชาวทุ่งบอกแล้วล่ะอาจจะปนเปื้อนจนเกินไปยากแก่การเยียวยา ส้มเกินขนาดแล้วนะ <laughs> พ่อทิมนะครับกับทิมไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าเฮาดูแลดีๆนะครับ ดินนั้นจะบ่ส้มไปได้ดอกนะครับ นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเน้นทึบเนี่ยเท่านั้นแหละเพราะว่าเนี่ยก็เข้าหดน้ำไปเรื่อยๆนี่อันส่วนที่เป็นหินเป็นทรายเป็นอย่างนี้จะลงมาอัดกันอยู่ก้นกระถางนะครับ ซึ่งเฮ็ดให้เฮา พลิกเข้าพวนยากเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮ็ดให้เกิดการแน่นทึบระบายน้ำบ่ได้ดีอ่าระบายระบายน้ำบ่ดีเท่าที่ควร นะครับว่าในกระถางมันจะมีรูระบายน้ำอยู่ก้นกระถางถ้าหากขี้ดินขี้หินขี้ทรายมาอัดเป็นดานอยู่ใต้กระถางแล้วก็เฮ็ดให้การระบายน้ำบ่ดีก็จำเป็นต้องเปลี่ยนออกนะครับพี่น้องเมื่อความชื้นสูงแน่นอนละพวกบรรดาเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ก็ตามมานะครับพี่น้อง อ่ะนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับพี่น้องนะครับเกี่ยวกับดินกระถางนะพี่น้องเนาะนะครับ ดินกระถางเก่านำกลับมาใส่ไม่ได้บ่ก็เข้าใจชาวทุ่งก็บอกพี่น้องไปแล้วนะครับตากฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปไม่คู่เข้าให้เข้ากันก็สามารถนำกลับมาใส่ได้อีกนะครับพี่น้อง นะครับ ประหยัดเนาะพี่น้องเนาะนะครับไม่ต้องไปหาขุดใหม่ให้มันยากนะครับเอาคลิปนี้สั้นๆพี่น้องนะครับเดี๋ยวลูกค้ามาหาขายของกันบัดนี้นะครับ คลิปต่อไปมีสาระอย่างดีๆก็จะมาฝากพี่ฝากน้องก็หรือท่านไหนอยากให้ขวัญใจชาวทุ่ง นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดเกี่ยวกับดินกับปุ๋ยกับน้ำหรือเกี่ยวกับการเกษตรสาระน่ารู้ต่างๆก็พี่น้องแนะนำมาเดี๋ยวขวัญใจชาวทุ่งจะไปค้นคว้ามาแล้วก็นำมาฝากพี่ฝากน้องที่เก่าเนาะนะครับเท่าที่เวลาจะอำนวยนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ